สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลแห่งความสุขแล้วนะคะโบก็พาทุกคนมานี่เลยค่ะ Uniqlo Central World นะคะซึ่ง Uniqlo นะคะเขามีกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยค่ะก็คือคันชาไซค่ะหรือ Thank you Festival นะคะคันชาไซนะคะเขาเป็นธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นค่ะที่จัดทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่คอยสนับสนุนแบรนด์มาอย่างดีโดยตลอดค่ะซึ่งปีนี้นะคะพิเศษมากๆค่ะเพราะว่าก้าวสู่ปีที่ 10 ของทางยูนิโคลนะคะที่เข้ามาเปิดสาขาในประเทศไทยนะคะซึ่งเขาเชื่อว่าเขาจะไม่สามารถก้าวสู่ปีที่ 10 ได้หากไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ปกติแล้วนะคะทาง Uniqlo เนี่ยเขาพัฒนาสินค้ามาจากแนวคิด LifeWear นะคะเพราะว่าเขาใส่ใจทุกๆรายละเอียดของคุณลูกค้าค่ะเพื่อนำมาออกแบบเป็นเสื้อผ้าคุณภาพสูงที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าค่ะสำหรับ Uniqlo Thank You Festival เพื่อแทนการขอบคุณนะคะก็มีกิจกรรมพิเศษมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอลเลคชันพิเศษนะคะหรือว่าปลายปีแบบนี้ค่ะต้องมีสินค้า LifeWear ในราคาพิเศษมาให้ทุกคนได้ช็อปกันแน่นอนค่ะที่สำคัญนะคะทาง Uniqlo เขามีของสมนาคุณที่แฟนๆชาว Uniqlo พลาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือ นี่เลยค่ะเซ็ตกระเป๋าจัดระเบียบการเดินทางนะคะ1เซตมีทั้งหมด3ใบค่ะ3ขนาดเลยนะคะเล็กกลางใหญ่สำหรับใครที่อยากได้เซตนี้ต้องซื้อสินค้าให้ครบ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะ 26 พฤศจิกายนนะคะถึงวันที่ 6 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะแอบกระซิบนะคะว่ากระเป๋าเซตนี้มีจำนวนจำกัดนะคะทุกคนรีบมาช็อปกันนะคะแต่ขอย้ำอีกรอบนึงนะคะว่า Uniqlo Thank You Festival เนี่ยเขามีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคมเท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้โบพร้อมแล้วไปช็อปกันดีกว่าค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู 3 ลุคนะคะจากไอเทมโปรดของโบนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้างแต่จะบอกก่อนเลยค่ะว่าเวลาเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่แรกที่โบนึกถึงเสื้อกันหนาวคือต้อง Uniqlo เท่านั้นหรือเปล่านี่ค่ะจากที่ทุกคนเห็นนะคะเสื้อกันหนาวเยอะมากหลายแบบหลายสไตล์เลยแล้วก็ถ้าใครจะขึ้นดอยเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเวลาเอาเสื้อกันหนาวไปอ่ะมันจะมีทั้งแบบหนาหนักกินพื้นที่แต่นี่ค่ะ Ultra Light Down นะคะเขามีทั้งหมด2แบบนะคะเป็นแจ็คเก็ตกับ parka นะคะนี่ parka เขาจะมีเป็น hood แบบนี้เลยทุกคนเก๋มาก พอม้วนแล้วก็จะเหลือแค่นี้ ประหยัดพื้นที่มากทุกคนแต่ว่าถ้าจู่ๆอากาศหนาวขึ้นมานะคะ ทำยังไงทาง Uniqlo เขาคิดมาแล้วค่ะนี่ค่ะเขามีที่รูดตรงชายเสื้อนะคะ รูดเพื่อให้กระชับตัวมากขึ้นแล้วลมก็จะไม่เข้าตัวค่ะบอกเลยนะคะว่าต่อให้เรารู้สึกว่ามีปัญหาอะไรทาง Uniqlo เขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ LifeWear ตัวจริง อีกไอเทมหนึ่งนะคะที่พอเข้าหน้าหนาวแล้วจะลืมเขาไม่ได้เลยก็คือเสื้อ Heattech นะคะ ไม่ว่าจะหนาวน้อยหนาวมากในประเทศนอกประเทศนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเป็นเทคโนโลยีที่พิเศษมากๆ เปลี่ยนความชื้นในร่างกายของเราเป็นความอบอุ่นนะคะ มีทั้งหมด 3 ระดับค่ะ ระดับแรกนะคะก็คือ Heattech ค่ะ อากาศหนาวธรรมดานะคะ เบาบางแต่อุ่นสบาย เขาบางจริงนะทุกคนใส่สบายจริง แต่อุ่นนะจ๊ะ อันต่อมานะคะ Extra Warm ค่ะ Extra Warm Heattech นะคะ อากาศหนาวพิเศษค่ะ นี่ เขาบอกว่ากักเก็บความร้อนได้เหนือกว่า Heattech รุ่นปกติ 1.5 เท่า โอ้โห อันต่อมานะคะ ระดับสุดท้ายค่ะ ระดับที่ 3 Ultra Warm Heattech นะคะ อากาศหนาวจัดโบว่าอันนี้คือเหมาะกับสภาพอากาศที่มีหิมะตกเลย ถ้าหิมะตกต้องตัวนี้เท่านั้นนะทุกคน ในช่วง Thank you Festival แบบนี้นะคะ ก็จะมีสินค้า LifeWear มาในราคาพิเศษบอกเลยนะทุกคน เป็นช่วงที่แบบใจบางมาก เพราะของลดราคาเยอะมากทุกคน โดยเฉพาะนี่ค่ะ เสื้อยืด Uniqlo U นะคะ มาในราคา 290 บาท ป้าถูกมากทุกคน ต้องมาตามแล้วนะคะ ให้ครบทุกสีเลยค่ะนี่ เป็นเสื้อยืดที่ทุกคนต้องมีติดบ้านติดตู้เสื้อผ้าไว้เลยนะคะ เพราะว่าใส่ได้ทุกลุคไม่ว่าจะเป็นลุคทำงานลุคแบบสบายๆนะคะ adapt ได้ง่ายๆเลยค่ะ ด้วยการใส่เสื้อคาร์ดิแกนบ้าง หรือว่าเสื้อสูทบ้าง หรือว่าจะใส่กับกางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนขายาวก็ได้หมดเลยค่ะ เหมาะกับทุกสไตล์แน่นอนค่ะ จบกันที่ไอเทมเสื้อยืดแล้วนะคะทุกคนมาต่อกันที่ไอเทมกางเกงยีนของ Uniqlo เลยค่ะนี่ สวยมาก มีหลายแบบหลายสไตล์เลยค่ะ ไม่ใช่แค่สีนี้สีเดียวนะคะ มีหลายสีมาก สีอ่อนสีเข้มไม่ว่าจะ fade หรือไม่ fade เข่าขาดเข่าไม่ขาด ฟิต หรือว่าจะทรงกระบอกทรงหลวม มีหมดทุกสไตล์เลยค่ะ แล้วก็ match ได้ทุกลุคแน่นอนค่ะ ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนค่ะ สำหรับลุคต่อไปที่โบอยากจะแนะนำนะคะ ช่วงนี้สาวๆ ก็เริ่มกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เป็นลุคที่ smart casual ได้เลยค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ตของ Uniqlo นะคะ นี่นะคะ อย่างผ้าเลยอนค่ะ เขาไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียวนะคะ เขามีหลายสีมากเลยมาดูค่ะ นี่โหแบบมีให้เลือกสีเยอะมากเลยค่ะ มาพูดถึงคุณสมบัติของผ้าตัวนี้นะคะ ผ้าเลยอนก็คือยับยากมากๆ แล้วก็เวลาสมมติแบบระหว่างทางเราต้องแบบไปงานนู้นงานนี้ หรือว่าต้องแบบพับผ้าม้วนไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยบอกเลยว่ายังไงก็เอาอยู่เขาไม่ยับแน่นอนทุกคน แล้วก็รีดง่ายค่ะ เหมาะกับสาวๆยุคนี้นะคะ ที่รีดผ้าไงก็ไม่ค่อยเรียบ อันนี้ยังไงก็เรียบค่ะทุกคน เขาไม่ได้มีแค่แขนยาวนะคะ เขามีแขนสั้นด้วยค่ะมา เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆเลย นี่ น่ารักมาก นี่เลยค่ะทุกคนไอเทมใหม่ของทาง Uniqlo นะคะเขาเป็นผ้า cotton นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดีไซน์เก๋มากๆ ตรงคอเป็นแบบคอตั้งด้วย เดี๋ยวโบจะมา match ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เราพูดถึงเสื้อเชิ้ตไปแล้วใช่ไหมคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะกางเกงค่ะ เป็น Smart Ankle Pants นะคะ เขาจะดูแบบว่าเป็น Smart Casual ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบว่าวันชิลๆสบายๆ ไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วก็เป็นแบบ 5 ส่วนด้วย ใส่ได้แบบว่าทุกลุคทุกสไตล์แน่นอนค่ะ นี่ อันนี้คือสีที่โบใส่บ่อยที่สุด เพราะว่าจะ match กับเสื้อยืด Uniqlo U ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตให้มันดูเป็นทางการหน่อย ยืดแบบยืดมากอะทุกคนจะนั่งจะยืนจะลุกจะนั่งอะไรยังไงได้ทุกท่าแน่นอนค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ 3 ลุค3สไตล์ที่โบได้แนะนำกันไป เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะสำหรับโซนต่อไปที่เราจะมาแนะนำนะคะ นี่เลยค่ะวิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าทาง Uniqlo เขา collab กับแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ นั่นก็คือมาเมคุโรกุชินะคะ มาดู cutting ค่ะโอ้โหสวยมากทุกคน ดีไซน์ดีมากๆนี่ โอ้โห cutting เขาดีมากๆทุกคนนี่ค่ะ สังเกตได้ง่ายๆเลยเขาจะช่วยเพิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งให้คุณผู้หญิงทุกๆคนนะฮะ พี่คะเหมาหมดทุกสีเลยได้ไหมคะ อ๋อได้เหรอคะขอบคุณมากค่ะ สำหรับอาทิตย์หน้านะคะทุกคนคอลเลคชันใหม่ที่จะเข้ามาก็คือเขาทำ collab กับ JW Anderson นะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย JW Anderson นะคะ นี่มีทั้งแขนยาว หรือว่าจะแขนสั้น หรือว่าถ้าอยากจะเอามา mix and match กับชุดนี้ก็ได้ค่ะ ก็ ง่ายๆเลย เปลี่ยนจากเสื้อตัวนี้เป็นตัวนี้ก็ดูแบบว่าอบอุ่น ดูหนาวๆขึ้นมาหน่อย เห็นไหมคะทุกคนว่า Uniqlo เขาดีไซน์เสื้อผ้าออกมาให้อยู่บนหลักของเขาว่า LifeWear จริงๆค่ะ ใส่ได้ทุกวันทุกสถานการณ์เลยค่ะ ไม่รู้ว่าสไตล์ไหนก็ใส่ได้แน่นอน ควรจะมีติดตู้ไว้นะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกต้องมี Uniqlo เท่านั้นค่ะ ทุกคนคะแล้วทุกครั้งที่โบมาที่ Uniqlo นะคะ สิ่งแรกที่ประทับใจเลยคือพี่ๆพนักงานทุกคนค่ะ คอยดูแล support โบดีมากๆ หาของไม่เจอหรือว่ามีอะไรสงสัยถามพี่เขาพี่เขาพร้อมดูแลเรามากจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ พี่ๆเขาอยากให้เราได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การซื้อของ แต่สินค้าที่ซื้อไปก็ต้องตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน UNIQLO Thank You Festival เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคมเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับใครที่ซื้อสินค้าครบ 2,500 บาท ก็จะได้รับของสมนาคุณนั่นก็คือกระเป๋าจัดระเบียบการเดินทางนะคะ 1 เซตนะคะมีทั้งหมด 3 ใบค่ะ เล็กกลางใหญ่เลยนะคะสำหรับใครที่มี plan จะไปเที่ยวปีใหม่ช่วงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ รับรองว่าจัดระเบียบกระเป๋าของคุณได้ดีแน่นอน แต่สำหรับใครที่ไม่ได้จะมี plan ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็สามารถจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าของคุณได้เช่นกันค่ะ ต้องรีบแล้วนะคะทุกคนเพราะว่ากระเป๋ามีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกช็อปหน้าร้านนะคะ ก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่ uniqlo.com/th นะคะ หรือแอปพลิเคชัน Uniqlo ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปช็อปก่อนนะคะ บ๊ายบาย